สวัสดีครับน้องๆ Free Fire ของพี่ วันนี้พี่ก็จะมาเอา Booyah ให้น้องๆนะครับ เนื่องจากผมไม่ได้เอา Booyah มาให้น้องๆ เป็นเวลา ยี่สิบ ชั่วโมง วันนี้พี่จะมาเอา Booyah ให้น้องๆ อันดับแรกเลย ต้องโดดลงมาเอา เอ็ม พี สี่สิบ ก่อน เพราะว่าพี่จะเล่น เอ็ม พี สี่สิบ ทั้งเกม เหมือนมีคนโดดมานั่นไง ลูดเข้าไปเข้าหัวครับ แดงเถือกเลย จังหวะนี้ ตายไปนะ แล้วก็มันก็ยิงกันนัวเนียเลยแถวนั้น พี่ว่าพี่ต้องไปแจม แต่ก่อนจะแจมอะนะ พี่มาเอาไอ้ตัวนี้ก่อน มันยิงกันอยู่ตรงนี้ นี่ไงมันวิ่งมาแล้ว เฮ้ยมันตึงอยู่นะ มันดูดูการแต่งตัวมันตึงอยู่นะ ดูดู ตายนะเนี่ย ตาย หมดตี้เลย มายังไง กลับไปทั้งนั้น ตัวพี่อะจะเอา Booyah ให้น้องๆพี่ เกมนี้พี่ต้องเอา Booyah ให้ได้ ไม่งั้นน้องๆเขาจะเสียใจ เพราะว่าพี่อะสัญญากับน้องๆเขาไว้ว่า พี่จะเอา Booyah แต่ว่าเกมนี้อะมันตึงแปลกๆ ผมเห็นแล้ว อยู่ข้างใน โดนแน่ น้องๆไม่ต้องแปลกนะ ว่าเสียงพี่เป็นอะไร ทำไมเสียงพี่ถึงเปลี่ยนไป เสียงพี่มันแหบมากเลยตอนเนี้ย พี่เจ็บคอมากเลย พี่อยากจะร้องไห้ แต่ว่าก็จำเป็นต้องทำคลิปให้น้องๆดูไง กลัวน้องๆเขาเหงากัน มา เรามาอยู่ในเกมดีกว่า เราไม่ต้องพูดเรื่องอะไรมากมาย ตอนนี้อ่ะ มันมีคนยิงกันอยู่ ได้ยินเสียงปืนโป้งปังโป้งปังอยู่แถวนี้ พี่ว่ามันต้องอยู่แถวนี้แน่นอน นี่ไงมันโดดลงมาแล้ว พี่ว่าพี่จะเข้าเลยนะ นี่ไงยิงเข้าหัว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  เฮ้ยไม่ตายได้ไง ได้อย่างนี้ต้องเข้า ไม่ไหวแล้ว มา มา เจ็บหนักขนาดนี้เรียบร้อย ดาวไปนะ แค่นั้นแหละ ไม่ได้ตรง ไม่ได้ตึง พี่บอกเลย ว่าพี่เอาสุด เกมนี้อ่ะ ยังไงพี่ก็ตั้งใจเล่นมากๆ เพราะว่าพี่อยากได้บูย่ามาให้น้องๆ นี่เอาไอ้นั้นมันยืนทำอะไรก็หัวแตกไป ยืนไม่มองอะไร ไม่ดูอะไร ยืนเฉยๆ หัวแตกไปชะ โอเค จังหวะนี้ก็ซ้ำไป เฮ้ยไม่ซ้ำ เฮ้ยมันมีคนยิง โอ้โหแม่งหลอยตูดว่ะ ไอ้นี่แม่งหลอยตูด ได้ หลอยตูดแบบนี้อ่ะ ต้องโดน พี่ไม่ปล่อยให้รอดแน่ พี่บอกเลย เอ พี ศูนย์ พี่มันแรง ลูดทีเข้าหัว ลูดทีเข้าหัว เข้าหัวอย่างเดียว ไม่เหลือ เอามันอยู่ไหนวะ มันยิงอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย มาหลังหรือเปล่า หาไม่เจอเลย อยู่บนหลังคาหรือเปล่า มันลงมาแล้วมันกลับขึ้นไปหลังคาหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าพี่อะจะหาให้เจอ และพี่ก็จะเอามันให้ตาย และพี่ก็จะเอาบูย่ามาให้น้องๆ และแล้วเราก็ฟาร์มมาได้เยอะแล้ว เอ็ม พี สี่สิบ เราก็มีแล้ว แล้วก็ปืนอะไรไม่รู้ ปืนอะไรไม่รู้เนี่ยปืนยิงยุง โอเค จังหวะนี้ก็วิ่งหาคนก่อนนะ แต่ว่าไม่เจอว่ะ นี่ไงมันยิงอยู่ บนหลังคาแน่เลยดูทรง ผมว่าน่าจะอยู่บนหลังคา ต้องไปหา ไอเหรียญเราก็ไม่มี ทีนี้จะขึ้นบนหลังคาก็ยาก ถ้าเหรียญมีนะ ซื้อประตูวาร์ปเลย ไม่ยาก แต่นี่เหรียญไม่มีอ่ะ เหรียญมีแค่เจ็ดร้อยอ่ะ ต้องมาดูอันนี้ก่อน มีแค่นี้ มันไม่มีอ่ะ อยากได้ราชา ราชามันอยู่บนหัวอ่ะ มันโกง มันวิ่งเร็ว ใช่ปะ ใช่แล้ว โคตรโกงอ่ะบอกเลย แต่ว่าตอนนี้ก็โดดดึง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  แต่ว่าคนก็ไม่รู้ไปไหนหมดวะ ตัดภาพดีกว่าไหม โอเค ถ้างั้นก็ตัดภาพดีกว่า ตัดภาพมาก็มีราชาอยู่บนหัว ทีนี้พี่ก็จะมาเอามันเลย เพราะพี่อ่ะได้มงกุฎแล้ว พี่จะตึง พี่จะโกง พี่ต้องเปิด พี่ยิงมั่วไปเลยวันเนี้ยเผื่อมันอยู่ตรงเนี้ย มันไม่เห็นใช่ไหม เอามันอยู่ด้านหลังนี่ว่ะ เย้ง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 เรียบร้อยตายนะ ตรงนี้มีหรือเปล่า หาดูก่อน เพราะเห็นเห็นไอ้วอลไม่มีว่ะ อ๋อยิงล่างตัวเองอ่ะ โคตรงง อะไรอ่ะ โอเค ตายไป โอเคนะ ตรงนั้นบวกกัน ดาวไป เลยเลยตัวนี้ เห็นเราอยู่ตรงไหน พูดเข้าไป หัวแตก ตายหมดตี้ ไม่เหลือ บอกแล้วว่า พี่จะเอาบูย่าเกมนี้ ยังไงพี่ก็ต้องเอาบูย่ามาให้ได้ ไม่ว่าจะกระตุกหรือไม่กระตุกก็แล้วแต่ แต่ว่าดูทรงแล้วเหมือนจะกระตุกกระตุกนิดหน่อย โทรศัพท์ไม่เลยกระตุก โทรศัพท์ไม่ค่อยดี มันก็เลยกระตุกนิดนึง เข้าใจนะครับน้องๆ ก็ทนดูไปนะครับ เผื่อได้โทรศัพท์ใหม่แล้วจะตึงกว่านี้ แต่ว่าแค่นี้ก็เล่นได้อยู่ เราจะไปนอกเรื่องแล้ว มา มาอยู่ในเกมดีกว่า ตอนนี้ก็เก็บไปแล้วประมาณหกคิวได้ ก็เหลืออีกยี่สิบ รวมทั้งตัวเอง ก็เป็นยี่สิบคิว จังหวะนี้ก็โหนสลิงกลับไปดีกว่า ตัดภาพไหม ไม่ตัดดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเวลามัน อ๋อ นี่ไง เจอคนแล้วไม่ต้อง ไม่ ไม่ตัดก็ได้ ว่ามันมีคนเอา airdrop ตรงนี้ พี่จะไปแจมมัน พี่อยากเข้าตูดมัน จังหวะนี้อ่ะ พี่บอกแล้ว ว่าพี่จะเข้าตูด นี่ไงมันปาไอ้วอลอยู่ตรงนั้น ตรงนี้ก็มีตรงนั้นก็มี พี่เอาตรงนี้ก่อน ไม่ขออะไรมากพี่ขอเอาตรงนี้ก่อนนะ ตรงนั้นปล่อยไว้ปล่อยไว้ก่อนตรงนั้นเอาตรงนี้ก่อนเผื่อแบบจะเคลียร์ทางง่ายๆอืมถ้าเอาตรงนี้ได้คือเป็นแชมป์ เชื่อพี่ไหมเอาตรงนี้ได้นี่คือเป็นแชมป์เอ้ามันไปไหนเราไม่เห็นนะ พ่อไม่เห็นวะ แต่ว่าด้านบนยิงกันโอ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้ยลูดไม่โดนโอ้ยจะตายลูดไม่โดนแบบนี้ มีสิทธิ์ตายแน่โอ้โหลูดไม่โดนเลยเสียไอวอลเสียไอวอลพี่ไปสามลูกแล้ว โอ้ยหลัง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 โอ้ยจะตาย มาวาร์ปมายังไงพี่ก็ไม่ยอมตายพี่จะเอาบูย่าเกมเนี่ย ไอตัวนั้นแม่งมันยิงจัดวะ น่าจะไม่ไหวนะถ้ามันโถมมานี่คือตายนะแต่นี่มันไม่โถมไง โอเคถ้าไม่โถมแบบนี้ พี่ก็จะเล่นง่าย นิดนึง เห็นแล้วอยู่ข้างหลังมีตัวหนึ่ง ไปวอไปก่อนแล้วก็ขึ้นไปเอาข้างบน ปล่อยให้มันอยู่ข้างล่าง ขอแจมหน่อยนะน้อง น้องขอแจมหน่อยอุ้ยยิงอะไรอ่ะ ตายไปหมดเต้เหลืออีกตัวหนึ่งตรงนี้ พี่ขอ พี่ขอพี่ขอเข้าหัวนี่ไงตาย พี่อ่ะ ขอได้ไหมไอตัวนี้พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว มันอยู่ตรงนั้นเออตรงนั้นละ พี่จะเอาพี่จะเอามัน ปล่อยคาถาไป ปังปังโอ้โหเออเออเออ ปังตาย แล้วไอวีศูนย์โกงอุ้ยหลังมา ไปวอก่อน อยู่ตรงไหนวะ อ่าเห็นแล้วตรงหินตรงหิน พี่เห็นแล้ว รอเลือดเต็มถ้าเลือดเต็มอ่ะเล่นได้ มา มาวัดกันดิ มาวัดกันดิน้อง มาวัดกันดิอุ้ยไม่โดน โอ้โหลูดไม่โดนลูดไม่ขึ้นหัวเลย อุ้ยหลังมา โอ้โหหลังมาอีกแล้ว โอ้โหจะมาอะไรเยอะแยะ จะไม่ไหวแล้วเนี่ยไอ้วอลเรือแค่สามลูกเนี่ย อุ้ยดูดูดูมันทำ ดูมันทำมันปานี่มาอย่างเดียวเลย พุไฟมาอย่างเดียวเลย จะยิงบั้งไฟมาใส่อย่างเดียวเลย มาดิ เพราะมันไปแล้วเนี่ย มันไปเอากับอีกตีหนึ่งละ โอเคเล่นง่ายดี แบบนี้มีโอกาสได้บูย่าเพราะว่าเหลือแค่หก โอเคงั้นก็ขอฟาร์มของก่อนนะรูดของก่อนรูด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 ของอย่างเดียว เอาไอซ์วอลก่อนเผื่อแบบท้ายๆเกมแบบจะสู้เขาได้ไงมีไอวอลเนี่ย ต้องสู้ได้แน่นอน แต่ถ้าไอวอลหมดเมื่อไหร่ บรรลัยทุกที แค่ไอวอลไม่หมดถ้าโดนหัวก็บรรลัยเหมือนกันนะนี่ไงเห็นแล้วบนหินโอ้โหเป้าไม่ล็อกอ่ะ ท่อจัดเลย แต่ว่าโทรศัพท์พี่มันก็หน่วงๆนิดหน่อยนะ อุ้ย มันยิงกัน ขอแจมหน่อย อ้าว เข้าหัวไปไม่ดาว ไม่ดาวได้ไงวะ ไม่ดาวก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ยิงกันเอง โอเค จังหวะนี้ก็เหลือแค่เท่าไหร่ไหมเหลือสามตัว โอเค น้องๆไม่ต้องห่วงนะ บูย่าได้แน่นอน จังหวะนี้อ่ะ เข้าวงก่อนดีกว่า ไปเล่นในวงดีกว่า เพราะว่าจะได้เปรียบเขา ก่อนจะเข้าวงก็ต้องหาปืนฟงปืนไฟก่อนนะ เผื่อมีนี่ไงได้ละ โอเค ไม้สมนี้มีอะไรบ้าง มีลูกซองควงไม่เอาดีกว่า เอาฟาร์มาส โอเค ฟาร์มาสสาม มา ได้ปืนโกงละ ยิงอะไรน้อง มามา พี่ขอแจมหน่อย โอ้ยมีมีตัวโดดลงมา เอ้า เจ็ดคนแล้วเหรอ เร็วจังวะ มา ตายไปซะไอตัวเนี้ย โอเค ตายไป ไม่ตายนี่เนาะ ดาว มันแค่ดาวเฉยๆ มันยังมีเพื่อนมัน เพื่อนมันอยู่ตรงไหน อ๋อ มันยิงกันอยู่ตรงนี้ ไหนวะ อยากจะแจมจริงๆนะ แต่ว่านี่ไงมันยิงกันแล้ว ตายตาย ตายแน่ นี่ ตายไป โอเค จังหวะนี้ก็เหลือแค่สามตัว ไม่รู้ว่าใช่ตี้มันหรือเปล่า หรือว่าคนละตี้กัน น่าจะตี้มันนั่นแหละมั้ง แต่ก็สามหนึ่งก็ เอ้ย คนละตี้กันนี่หว่า เหลือแค่สองตัว สองหนึ่งแบบนี้ พี่ว่าพี่ไหว แต่มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่า เหมือนโทรศัพท์จะนุ่งหน่วงนิดนึง ท้ายเกมแม่งโคตรหน่วงอะ หน่วงจัด แต่ว่าเหรียญก็เยอะนะ ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำไม ทิ้งไหมวะ เก็บไว้นี่แหละ พี่จะเอาบูย่ามาให้ได้นะน้องๆนะ เกมเนี่ย นี่ไงวิ่งมาแล้วตรงๆ ตรงๆ โอ้โห โคตรเจ็บ แบบนี้ต้องเข้าแล้ว แบบเนี้ย ต้องเข้าแล้ว เอ้ย ไอ้นั่นมา นั่นมา ลูบไป สร้างจังหวะเล่น นี่ไง ได้แล้ว ดาวไป ไอ้นั่นอยู่ตรงต้นไม้ โอ้โห โทรศัพท์หน่วงอ่ะ โคตรแหลกเลย โอ้โห ดูดิ แม่งโคตรแหลกอ่ะ โคตรกระตุก โอ้โห ดูดิ จะเล่นไหวไหมเนี่ย โอ้โห กระตุกจัด ดู โอ้โห ดู อ๋อ โคตรกระตุก โอ้โอ้ ขนาดกระตุกนะเนี่ย ยังชนะได้ โอ้โห ได้บูย่านะครับ โอเค ก็เอาบูย่ามาให้น้องๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ด้วย ขอบคุณครับที่เข้ามารับ